สวัสดีครับทุกคนเห็นอยู่ในแมปแบบนี้ แสดงว่าของฟรีมาอีกแล้วทุกคนไม่พลาดแน่นอน ก็คลิปนี้จะมาสอนรับของฟรีสองชิ้นนะครับ ก็คือเท่มาก อย่าลืมไปรับกันด้วยนะ ลิงก์แมปหรือชื่อแมปอาจจะอยู่ใต้คลิปไม่ก็ในคอมเมนต์นะครับ ตอนแรกทุกคนเกิดมาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยหันมาข้างหลังนะ ก็จะเจออันนี้นะครับ ให้เดินไปเลย ทีนี้เนี่ยให้กดข้างก้ามปูหรือสวิตช์นี้นั่นเองนะ ทีนี้มันก็จะคีบให้อัตโนมัตินะครับแบบไม่ต้องกดอะไรเลย นี่นะครับเป็นรูปหมวกนะครับ เราก็จะได้หมวกมาแล้วนั่นเอง มีทั้งหมดสองอันนะทุกคน อันที่สองเนี่ยให้ทุกคนหันมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ ข้างๆเลยนะครับ ทีนี้ก็เล่นเกมนะ กี่สกอร์ก็ได้นะทุกคน เราจะเอาปืนพึ่งละกัน ที่ได้กี่สกอร์มันก็ได้อยู่ดีนะทุกคนแว่นตา เริ่มได้ นี่ไง นี่คะแนนได้สามนะครับ กดดำเนินการต่อ ทีนี้ก็ได้แว่นตาปาเป้าแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ว้าว ของฟรีแบบนี้ต้องมีแล้วแหละ อันแรกก็จะเป็นหมวกอันนี้นะครับ อันที่สองก็จะเป็นแว่นตานั่นเองอย่างเท่เลย แมปอยู่ใต้คลิปนะลิงก์สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย